ขนมเปี๊ยะครูสมทรงของเราหวานน้อยแป้งบางไส้เยอะค่ะ สวัสดีค่ะ เออดิฉัน นางสมทรงนาคศรีสั่งเป็นเจ้าของธุรกิจขนมเปี๊ยะครูสมทรงอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม แต่เดิมก็คือเป็นครูประถมศึกษาแล้วทีหลังก็มาเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะแล้วก็ลาออกทำขนมเต็มตัวเลยค่ะ เราจะซื้อขนมไปฝากผู้ใหญ่หรือไปฝากกับพวกเพื่อนฝูงซื้อเขาหาวันหนึ่งก็มีขนมแบบเนี้ยมาขายแล้วอยู่ดีๆเขาก็ไม่ขายเราก็ไปขอให้เขาทำเขาก็ไม่ทำก็เลยมาเริ่มต้นว่าเออหาวิธีทำอะทำขนมเปี๊ยะเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปฝากผู้ใหญ่ฝากใครต่อใครอย่างเงี้ยค่ะต่อไปก็มีคนชอบอ่ะ ก็ทำขาย ครั้งแรกก็ไปเรียนรู้จากเพื่อนมานะคะเขาก็แนะนำมาแล้วเราก็เผอิญเมื่อตอนเด็กเราก็ชอบทำอาหาร อยู่แล้วก็มาปรับปรุงบ้างอะไรบ้างพอดีที่บางเลนเนี่ยเขามีไข่เค็มเยอะไข่เค็มที่เนี่ยก็อร่อยแล้วก็มาใส่มันก็ทำให้เพิ่มรสชาติของอาหารของเราดีขึ้น จุดเด่นของเรานะคะคือขนมเราเนี่ยจะทำสดใหม่ทุกวันเพราะที่โรงงานเราเนี่ยตั้งแต่เปิดมาจนทุกวันนี้เราไม่เคยปิดโรงงานเลยแม้แต่วันเดียวตอนนี้ก็ประมาณสิบเก้าปีแล้วก็ของเราเนี่ยจะคัดเลือกวัตถุดิบแบบเกรด เอ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแป้งเป็นไข่หรือเป็นถั่วทำให้รสชาติของขนมที่ออกมาเนี่ยมันก็ได้ดีด้วยแล้วก็จุดเด่นของขนมอีกอย่างหนึ่งคือความนิ่มของแป้งแล้วก็ความนุ่มของไส้มีการหอมเทียนอบซึ่งมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆแต่ไม่ใช่หอมฉุนอย่างเอากลิ่นมาเทใส่อย่างเงี้ยมันจะฉุนแล้วก็ของเราหวานน้อยแป้งบางไส้เยอะค่ะ ก็มีไส้ดั้งเดิมนะคะก็คือไส้ถั่วใส่ไข่เค็มเราก็จะมีไส้เผือกเผือกกวนนะเราก็กวนเองทั้งหมดเผือกนี่ก็ใช้เผือกแท้ๆเลยกวนไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติมแล้วก็ไส้งาดำไส้ฟักไก่พริกเผาแล้วก็ไส้ช็อกโกแลต นอกจากขนมเปี๊ยะแล้วก็ที่ทำมาตลอดเลยก็กะหรี่ปั๊บค่ะ มีไส้ไก่ไส้เผือกไส้ถั่วแล้วก็ไส้มันม่วงไส้สับปะรดแล้วก็มามีปั้นคลิปแล้วก็มี คุกกี้ทองม้วนขนมตาลแล้วก็ฝอยทองสดฝอยทองกรอบอะไรพวกนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ครูก็ขอฝากขนมเปี๊ยะครูสมทรงเอาไว้กับลูกค้าทุกท่านถ้ามีโอกาสที่จะซื้อของฝากหรือนึกอยากจะทานหรือทุกเทศกาลอะไรก็ขอฝากขนมเปี๊ยะครูสมทรงไว้ด้วยนะคะ